กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านมาเจอกันในช่องมอนนี่แจ้งข่าวทันเวลากับพยากรณ์อากาศในช่วงนี้นะคะ มาเจอกันในเช้าวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกหก เวลา เจ็ดโมงเช้านะคะ คลิปนี้เป็นการคาดการณ์และคาดหมายลักษณะอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้า เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกหก ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกหก นะคะ ช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองห้าหกหก ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นได้ตลอดช่วง ข้อควรระวัง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น และระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงไว้ด้วยตลอดช่วง ภาคกลาง สามสิบ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองห้าหกหก อากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากตอนล่างของภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล สามสิบ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองห้าหกหก อากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ยี่สิบเก้า ถึง หนึ่ง เมษายน สองห้าหกหก อากาศร้อนตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ วันที่ สอง ถึง สี่ เมษายน สองห้าหกหก อากาศร้อนตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนอง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคเหนือ สามสิบ เมษายน ถึง สี่ เมษายน สองห้าหกหก อากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สามสิบ มีนาคม ถึง สี่ เมษายน สองห้าหกหก อากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากตอนล่างของภาค ภาคตะวันออกเริ่ม สามสิบ มีนาคมถึง สี่ เมษายน สองห้าหกหก อากาศร้อนถึงร้อนจัด มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สามสิบ มีนาคมถึง สี่ เมษายน สองห้าหกหก ฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดช่วง ค่ะ และนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆ แล้วทางช่องจะนำมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันอย่างทันทีเลยนะคะ เอาละค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เนื่องจากอากาศร้อนมากนะคะในช่วงนี้ เอาละค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้แอดมินขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ